แปรเปลี่ยนเกิดได้ร่ำไป ฝึกใจให้ไกลโศกสัน วันนี้ยังอยู่ วันหน้าลับพลัน เพ่งพิษได้ทัน ทุกนั้นไร้มี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ 11:30 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันพุธที่ 3 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำ ขออภัยตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำ เดือน 10 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง งั้นวันนี้เองก็เช่นเดียวกัน นะ วันนี้มีภารกิจหลากหลายในการเสกสรร นะในวันที่ฟ้า นะตอนนี้แจ่มใสแต่เมื่อเช้าฝนตกนะเมื่อคืนก็หนักพอสมควรนะ ก็ชุ่มฉ่ำโดยทั่วพื้นที่ 32 ไร่ บวกไปอีก 9 ไร่ที่เราซื้อใหม่นะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องของ ธรรมชาตินะเสกสรรไว้ก็เลยไปทำวัดที่ศาลา เจริญกุศลก่อนในช่วงนี้นะเดี๋ยวรอให้ ฝนซานะฟ้า เปลี่ยนฤดูกาลซะก่อนนะให้เกิดขึ้นซึ่งความหนาวเย็นสบายๆก็ใช้ศาลาแสดงธรรมเต็มที่ เพราะช่วงนี้ก็ให้ทีมช่างเขาดำเนินการไปก่อนนะพรุ่งนี้ทีมช่างก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมแล้ว ตามที่ท่านได้รับปากรับคำไว้ ฉะนั้นในส่วนของภารกิจวันนี้เองก็มีเดินทางไป วัดแก้วฟ้าจุฬามณีเมื่อคืนก็ไปมานะ กลับถึงที่ สำนักก็ 3 ทุ่มกว่าแต่ว่าเมื่อวานนี้เลยไม่ได้ออกอากาศสด ให้โยมได้ฟัง ธรรมะเหตุผลก็เพราะว่าติดนะชนกันพอดีไป จัดห้องที่รับรองที่วัดชนะสงครามเมื่อวานนี้ เตรียมข้าวเตรียมของอุปกรณ์จำเป็นก็มีห้องรับรองไว้นะที่กุฏิเพื่อถวายการดูแล นะอุปถัมภ์อุปถากพระอาจารย์พระบางคนกติเทโรซึ่งก็ชราภาพสูงวัย เดี๋ยวจะจัดงานทำบุญอายุท่านมงคลปีนี้วันที่16กันยายนนะ ใครที่มีเวลาหรือใครที่มีโอกาสก็ไปได้ที่วัดโมลีโลกิยาราม ก็เป็นการได้ใส่บาตรพระเณร800รูปนะรอบนี้เห็นว่าเยอะมาก ก็เป็นความประสงค์แล้วก็ตั้งใจนะทำบุญอายุมงคลท่านเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นก็ คุณหมอนัดตรวจสุขภาพนะก็เป็นประจำเพราะว่า ช่วงนี้คุณโยมพอเลย70กว่าก็ซ่อมนะเหมือนรถ เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมนะคนก็เหมือนกันเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วย อย่าว่าแต่ว่า70กว่าเลย45นี่ก็ยังไม่ใช่ว่าจะรอดนะ เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้นะทุกอย่างมีความแปรเปลี่ยนอยู่ทุกเวลาทุกนาที เราก็ต้องตั้งจิตให้คงมั่นไว้ถ้าไปตาม นะความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากกายแล้วก็ลามไปถึงใจเราวุ่นวายแล้วทีนี้นะจะหงุดหงิดจะโศกเศร้าเสียใจจะรู้สึกไม่ สบายกายไม่สบายใจด้วยเหตุปัจจัยอีกหลายอย่างที่มากมีตามมานะ ก็เป็นอย่างนั้นถ้าเกิดเราไม่ตั้งหลักให้ทัน ฉะนั้นในวันนี้ก็ไป ร่วมพาคณะแม่ๆไปด้วย ก็ไปวางดอกไม้จันทร์ในงานบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพนะคุณพ่อที่ลาลับดับชีพไปซึ่งเป็น บุคคลที่รักคุณโยมสุดใจซึ่งเมื่อคืนก็เจอท่าน ในนามของรายการรัศมีธรรมเราก็ไปกันเยอะนะ ก็ให้กำลังใจกันคุณโยมคนเราเนี่ยมันพวกกันนะ น้ำใจกันเห็นกันในยามจนยามเจ็บยามจาก แต่บางคนเนี่ยจะหาน้ำใจจากพระสงฆ์ก็ไม่ใช่ง่ายนะ ไอ้ตอนทำบุญทำทานการกุศลเนี่ยเต็มที่นะกฐินผ้าป่าเนี่ยไปได้เต็มที่แต่เวลาที่ลาลับดับชีก็ไม่ค่อยได้เห็นหรอก บางทีเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ถูกสอนมาอย่างนั้นเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็พูดเสมอเรื่องของ ยามอยู่ก็ดูแลกันยามจากก็ไปส่ง ดวงวิญญาณท่าน ให้ท่านไปสู่สวงสวรรค์ถึงแม้จะรู้จักไม่รู้จักหรือว่าคุ้นเคยกันหรือไม่คุ้นเคยกันแต่ ในเครือญาติในวงวานนะถ้าหากว่าทราบข่าวเนี่ยเรื่องงานนี้มันไม่ต้องแจกการ์ดหรอกคุณโยม เขาไม่ต้องจำเป็นต้องเจอมันต้องรู้ด้วยพฤติกรรมนะหรือความเป็นไปในความใส่ใจถ้าหากว่าเรารู้ซะแล้วก็ ถ้าไม่รู้ก็ว่าไปอย่างนะแต่พอเรารู้ซะแล้วก็ต้องรู้หน้าที่ของเรา นะเพราะว่ายามที่เรามีงานมีกิจอันใดท่านก็โมทนาบุญกับเราตลอด นะทั้งในนามครอบครัวด้วยไปกันทุกที่เจอบุตรหลานเจอญาติโยมนะก็จะรู้ดี เรื่องเหล่านี้ต้องถึงไว้ งั้นทุกบุญทุกกุศลที่เราได้สำเร็จผ่านมาก็มีญาติโยมอุปถัมภ์อุปถากกันมายาวไกลจะมากจะน้อยมันเป็นเรื่องความรำลึกนึกถึง นะฉะนั้นในส่วนความใส่ใจ เป็นเรื่องเราควรจะน้อมนำอย่างนี้ก็เป็นส่วนของกิจกรรมแล้วก็กลับมาก็ น่าจะทันเวลาออกอากาศได้ เพราะเขาเผา 5 โมงเย็นนะเราเทศทุ่มหนึ่งก็สบายๆนะ วันนี้ก็น่าจะเทศสดได้นะเดี๋ยวเช็คเวลาอีกครั้งหนึ่ง นะตามเวลาก็จัดสรรไว้อย่างนี้ วันก็ไม่ดึกเกินไปนะกำลังดีแต่วันนี้ก็ถือว่า เนี่ยนี่เตรียมรถเตรียมราเรียบร้อยเนี่ยพร้อมภารกิจในช่วงบ่ายเนี่ยก็เดินทาง เสร็จภารกิจจากการบริหารจัดสรรในส่วนของพื้นที่ก็เดินทางในช่วง เย็นนี้ไปถึงที่นั่นก็น่าจะสัก 16 นาฬิกากำลังดีนะ มีเวลาหน่อยนะจะได้สื่อสารกับญาติโยม นั่นก็เป็นส่วนของภารกิจนะที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องของนะการดำเนินในส่วนของธรรมวิถี ทุกอย่างทุกวันคือโยมเราเจริญในเรื่องของกรรมดีแล้วก็ธรรมะอันเป็นบารมีเราทำไว้เถอะ ประโยชน์มากมีเกิดขึ้นเป็นทวีกับชีวิตของตัวเราเอง นอกเหนือจากนั้นแล้ววันนี้ก็โมทนาบุญ นะส่วนของ คุณโยมบุญจัดรมจำปาเมื่อวานก็ถวายปัจจัยสี่รัฐเป็นประธานอุปถัมภ์ให้หนึ่งกันนะ คือการเทศมหาชาติทั้ง13กันเนี่ยเราก็จะแบ่งในส่วนของเจ้าภาพไว้ ประธานอุปถัมภ์กันละ 5,000 บาทเพื่อรวบรวมปัจจัยในการที่จะ นำมาจ่าย ค่าดำเนินการบูรณะศาลาแสดงธรรมหลังนี้แหละให้ราบรื่นให้เรียบร้อย ทีละชิ้นทีละชิ้นไปคืออาจจะไม่ได้ทั้งหลังนะ เพราะว่า13กันนะก็ได้ประมาณสัก 65,000 นะโดยประมาณนี้ หากค่าใช้จ่ายในการเทศธรรมซะแล้วก็ เหลืออยู่นะส่วนหนึ่งก็เอาไปชำระเขา คือปิดยอดหนี้นะโปะยอดหนี้ได้บ้าง ก็เบาบางไป นะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ชัดเจนที่เราตั้งใจ14กันยายน ก็ฝากไว้นั้นในส่วนของการเทศมหาชาติก็เปิดให้ญาติโยมได้จองกันได้ใครประสงค์ที่จะรับเป็นเจ้าภาพกันไหนก็แจ้งความประสงค์ได้ที่061 919 9149 นะ061 919 9149 ก็ร่วมบุญกัน ตามสมควรแก่โอกาส นะเมื่อขึ้นชื่อว่าบุญนำความสุขมาให้ แล้วยิ่งถ้าเกิดเราได้มาฟังเองด้วยนะ มาฟังเองด้วยก็จะสุขใจนะ ในการนี้ฟังสักกันหนึ่งหรือจะฟังทั้งวันเลยก็ยิ่งดี ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณี ในช่วงนี้เราก็ ดูแลกันไป นี่ก็เป็นโอกาสในการได้ น้อมนำสิ่งที่เป็นบุญนั้นเลิศล้ำทำไว้ การรักษาประเพณีอันดีงามนี่เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจนะถ้าเราทิ้งขว้างไม่สนใจไม่ใส่ใจอัตลักษณ์เอกลักษณ์ทั้งหลาย ในเรื่องทั้งหลายเหล่านี้นั้นมันก็หายไปนะ หายไปตามยุคตามสมัย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณา คนเราทุกคนมันก็มีความภูมิใจใน ธรรมเนียมในประเพณีในวัฒนธรรมอันดีของเรานะยิ่งในพระศาสนาเนี่ยถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องที่เอามาปรับเอามาปรุงเอามาเปลี่ยนเอามาแปลงให้เข้ากับในเรื่องของปัญญา ญาติโยมผู้พิจารณาจะได้รู้คุณค่าแล้วก็นำพาความหลากหลายเกิดขึ้น ตามวัดตามวาเขาก็จะลงกันอย่างความสามัคคีอย่างนี้ บ้านไหนมีมะพร้าวก็เอามาบ้านไหนมีกล้วยเอากล้วยมาบ้านไหนมีเผือกมีมันเขาก็มานะร้านค้าร้านขายเขาก็มาร่วมด้วยช่วยกันในส่วนนี้ก็เป็นความสามัคคีแห่งบุญกุศลที่ได้เติมเต็มกันไว้ ก็ตกแรงกันด้วยนะช่วยเหลือเกื้อกูลมันเป็นความกลมเกลียวกันในชุมชน หรือว่าในพื้นที่นั้นๆนะแล้วเรื่องของการเทศเขาก็ มีความสุขใจคือใฝ่ในทางดีไว้ บางคนนี่ก็รับ13ปีเลยนะคือรอบเลยนะ คือปีหนึ่งได้กันหนึ่งปีนี้กันที่1ปีหน้าฟังกันที่2ปีนู้นฟังกันที่3ก็ไล่ไปจนครบนะ13ปีบางคนก็รับการรวมก็ ฟังวันเดียวจบตั้งแต่เช้านะเริ่มมาจนถึงจบในวันเดียวเท่านี้เดินตรงไหนก็ได้ยินเพราะเราจัดสรรในเรื่องของระบบเสียงไว้นอกพื้นที่นอนฟังนั่งฟังเดินฟังยืนฟังได้หมด นะก็เป็นโอกาสดีๆให้เราทำได้ซึ่งวันเดียวจบทั้ง13กัน 1,000 พระคาถาแปลเป็นไทย นะพระสงฆ์ก็สลับสับเปลี่ยนกันเทศองค์เดียวก็คงจะคอแห้งนะไม่ไหว ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปตามความตั้งใจแล้วก็ให้พระสงฆ์ได้ฝึกฝนได้ขัดได้เกลาในเรื่องนะความเพียรของตนเอง อันนี้ก็เป็นส่วนของกิจกรรมบุญฝากไว้ที่061 919 9149 061 919 9149 วันนี้โมทนาบุญโยมไข่แสงช้างแก้วรับนะเป็นเจ้าภาพปรกแล้วหนึ่งหลังก็วันนี้ประเดิมในส่วนของงานเดินระบบไฟ ให้แสงสว่างสาดส่องถึงทุกหลังนะก็เปิดไว้หลังละ 1,000 บาทนี่หลังแรก 1,000 บาทท่านก็ประเดิมไว้ ก็เหลือในส่วนกองทุนไฟอยู่อีก 5,000 แล้วก็กองทุนปรกนั้นเหลือ3หลังเท่านั้น ก็ให้โยมทั้งหลายได้ รับเป็นเจ้าภาพไว้ เรื่องปรกการปฏิบัติธรรมนั้นก็เป็นส่วนที่เราใช้ในการเจริญภาวนาสืบไป ในราวป่านะ ก็ ค่อยๆพัฒนาไปเพื่อเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการปฏิบัติที่ชัดเจน อันนี้ก็ต้องทำไว้กันอยู่ถ้าเราทิ้งเรื่องการอยู่วิเวกหรือเล่นภาวนาหลงกับความรู้หลามันก็คงจะเสียหายนะ เราอยู่กับเรื่องการภาวนาอยู่ในความเป็นจริงอยู่ในความเหมาะควรกับธรรมชาติที่จัดสรรให้เนี่ย ประโยชน์อันพึงได้พึงควรก็จะยาวไกล รุ่นต่อๆไปก็ยังคงไว้นะซึ่งเอกลักษณ์ที่ชัดเจน อย่างเราเข้าวัดเข้าวาเข้ามาปฏิบัติกันก็จะเห็นว่าโอ้ตรงนี้เป็นลานปฏิบัติตรงนี้เป็นที่ วิเวกหลีกเร้นภาวนาตรงนี้เป็น นะบุญที่เขาสามารถได้สะสม นะเป็นบุญญาที่สามารถจะนำพาให้ตนเองนั้นหมดจดจากความทุกข์ทั้งหลายได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความสามารถด้วยนะขึ้นอยู่กับความเพียรด้วยขึ้นอยู่ความตั้งใจและบุญวาสนาเดิมเสริมส่งมาให้ ก็เป็นความตั้งใจเราก็จัดสรรสถานที่ไว้นะจะยอมได้มาใช้ประโยชน์ ให้คุ้มทุกวัน วันนี้ยกคำโคลงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าแปรเปลี่ยนเกิดได้ร่ำไป ฝึกใจให้ไกลโศกสันวันนี้ยังอยู่วันหน้าลับพลัน เพ่งพิษได้ทัน แน่ทุกนั้น ไร้มี ในชีวิตของมนุษย์ปุถุชนคนทั่วไปเราเกิดมานะต้องเจอความแปรเปลี่ยน มันเป็นหลักของธรรมชาติคุณโยม เราเกิดมาตั้งแต่เยาว์วัย จนมาถึง วันนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วมันถูกแปรเปลี่ยนมาจากเด็กเป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่ก็เป็นผู้แก่เฒ่าแล้ว จากคน ที่เคยวิ่งเล่น สนุกสนานรื่นเริงเต็มที่แข็งแรงมากมีนะ สุขีสุขสันต์วันนี้อ่อนแรงอ่อนล้านะโรคภัยเบียดเบียนทุกวัน3 วันดี4 วันป่วยเดี๋ยวก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนั้น เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนี่คือชีวิตจริงของเรา ฉะนั้นแปรเปลี่ยนเกิดได้ร่ำไปวันนี้มีวันหน้าหายเฉยเลย เราก็ต้องฝึกใจไม่ให้มันเกิดความทุกข์กับสิ่งที่มันแปรเปลี่ยนอย่างนี้ ความโศกเศร้าความโศกสันที่เรายึดถือไว้มากมีเนี่ยมันจะได้เบาบางจางหาย เพราะวันนี้ยังอยู่ในวันหน้ามันต้องลาลับดับกันไปไม่ว่าโยมไม่ว่าพระไม่ว่าใครที่ไหน สรรพสิ่งในโลกมันเป็นไปตามวาระของมัน งั้นเราเพ่งพิษ ได้ทันเนี่ยเราจะไปทุกข์กับสิ่งที่เราไปกอดไว้ในสิ่งเหล่านี้นั้นมันก็ไม่ควรนะมันก็ไม่ใช่ ต้องปล่อยหมดนะคุณโยมทุกอย่างมันเป็นสภาพของมันเองสภาวธรรมที่มาอยู่รวมกัน แล้วมันก็มีความ แตกดับกันไป มีความแปรเปลี่ยนมีความสลาย ความแข็งแรงนะพอนานวันไปมันก็อ่อนแรงอ่อนล้าไป นี่คือธรรมชาติเราต้องเตรียมใจเราก็ต้องทำใจ ยอมรับในความเป็นไปไม่ทุกข์เข้ามาถึงใจนะ แล้วก็ไม่ต้องไปกำจัดให้มันหายไปไปทำลายมันให้มันวุ่นวายเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมัน คือธรรมชาติเนี่ยเราไม่ได้ต้องไปทำลายมันไม่ใช่ว่าจะหนีทุกข์เลยการไปทำลายในเรื่องความทุกข์ให้มันสลายนึกว่าอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทุกข์มีให้เรารู้ว่านี่สภาพมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ปล่อยไปเท่านั้น มันเป็นก็เป็นไปตามธรรมชาติ เนี่ยอย่างนี้นั้นเราไปทำลายในเรื่องเหล่านั้นไปไล่ทำลายก็เกิดความเป็นตัณหาราคะเกิดความอยากอีก เกิดโลภะมาหมดโทสะเวลามันไม่ได้อีกมันฝืนนี่ ความเป็นธรรมชาติเนี่ยนะมันเหนือกว่าไอ้สิ่งที่เราจะไป นะ เรียกว่านึกว่าจะเอาชนะได้เนี่ย เราจะไปชนะยังไงคุณโยมความแก่ความเจ็บความจากความพลัดพรากความเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมชาติ จะไปดิ้นรนขวนขวายเอาชนะเรื่องพวกนี้มันเปล่าประโยชน์ เพียงแต่ยืดระยะเวลาก็แค่นั้นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แต่ของจริงก็ปล่อยตามธรรมชาตินะสภาพที่มันเป็นไปอย่างนี้ เรามีหน้าที่คือรับรู้วัยนี้ควรทำอะไรวัยนี้ควรทำอะไร อย่างยามเจ็บยามป่วยเนี่ยเขาให้เราพักผ่อนหย่อนใจเหนื่อยล้ามามากมี ก็พักผ่อนสักทีมันจะได้รู้ทันทีมันจะได้เซฟร่างบ้าง ไม่หักโหมจนเกินไปเนี่ยมันก็มีวิธีการเตือนเรา อย่างความเมื่อยความล้าก็ต้องรู้จักในการที่เราจะต้องพักละ ไป รู้จักบำรุง รู้จักรักษาสภาพของร่างกายที่มันเตือนเราเป็นสัญญาณต่างๆก็เพื่อให้เราระวังโทษทัน ถ้ามันไม่เตือนเราเท่านั้นแหละเราก็โอ้โหสมบุกสมบันทำเราก็ตายเร็วคนเดียว คือไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่าขณะนี้นั้นต้องพักแล้วนะต้องเบรกแล้วนะ ยอมท่านหนึ่งก็หักโหมงานจนตาย หัวใจล้มเหลวคนเดียว นะทำงานหนักจนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนจะหาแต่เงิน จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้คนเดียวไม่ดูสังขารนะ ก็เป็นอย่างนี้ พอไม่ดูสังขารซะได้ความเสียหายก็มากมี เราพออายุอานามที่มันชราภาพมาจนป่านนี้เนี่ยเขาก็ วางแผนให้ดีว่าเตรียมพร้อมที่จะไปสู่มรรคผลนิพพาน คือมันมีเวลาของมันเนี่ยเกษียณวัยเนี่ย เราจะทำอย่างไรเกษียณยังไงให้มันเกิดความเกษมเกษียณนี่เราว่าวางเรื่องงานทางโลกได้แล้วเงินทองถ้ามีบำเหน็จบำนาญเนี่ยเขาก็เติมเต็มให้ทุกเดือนนะ ถ้าเราพอรู้จักการใช้ชีวิตพออยู่พอกินพออาศัยเนี่ยที่เหลือเวลาที่เรามีอยู่ทุกลมหายใจเนี่ยก็ไปสู่มรรคผลได้เต็มที่นะ แต่พอเกษียณแล้วดันกระสันอยากจะได้อยากจะมีความเป็นทุกข์ก็เลยถาโถมเต็มที่เพราะว่าไอ้ที่ความอยากได้อยากมีมันเลยเวลาคุณโยม เหมือนพระสงฆ์เราเนี่ยนะบวชมานานเนี่ยไอ้ต้นทางเนี่ยพอจะดิ้นรนขวนขวายตามวัยได้นะ พอกลางทางเนี่ยมันก็ต้องเอาละงานหนักกันเบาก็สู้กันเต็มที่นะ ก็ขวนขวายแต่พอปลายทางเนี่ยมันไม่ใช่แล้วคุณโยม เราจะมาสตาร์ทอะไรปลายทาง นะจะมาทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสจะมาทำเรื่องเสียหายซะปลายทางมันก็ไม่ใช่ โยมนึกภาพถ้าเราจะมาเป็นหนี้เนี่ยในตอนปลายทางเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าหนักใจนะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องทางโลกเขาไม่ปล่อยหนี้ให้นะพออายุอานามเราใกล้สู่วัยเกษียณวัยเนี่ยเขาไม่อนุมัตินะ มันกลัวเราตายไว นะหนี้สินเขาก็จะทิ้งไปนะกลายเป็นเก็บหนี้ไม่ได้หนี้เสียอีกต่างหากเขาไม่ยอม ฉะนั้นในเรื่องของความสูงวัยเนี่ยเราก็ต้องรู้กำลังของตนเองว่ามันเป็นวัยที่ต้อง ดิ้นรนขวนขวายน้อยแล้ว นะวางมากสงบมากนะแล้วเป็นวัยที่ต้องหมดจดได้แล้วจากความเป็นผู้มีความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายความยึดมั่นถือมั่นเราถือมาตั้งนานแล้วเดี๋ยว เราแบกมาตั้งยาวไกลขันธ์ห้าก็ดี สมบัติหน้าที่การงานโอ้โหคำสรรเสริญความ มากมายมากมีนะในเรื่องต่างๆที่เราแบกมาจนป่านนี้คุณโยม มันต้องวางหมดแล้วต้องทิ้งให้หมดแล้วนะต้องปล่อยให้หมดแล้วเพราะว่ามันพอสมควรแล้ว คือของหนักทั้งหลายเนี่ยแบกมาจนโอ้โหจนป่านนี้จะแบกต่อไปอีกมันก็ไม่ใช่นะ บางคนกลัวว่าจะลดคุณค่าของตัวเราเองถ้าหากเราไม่แบกไว้ไปนึกเอาอย่างนั้นคุณโยม คุณค่าของผู้ใหญ่จริงๆเนี่ยเขาแค่มีรอยยิ้มคุณโยมอย่างของเราเนี่ย แม่ๆทั้งหลายหรือว่าญาติโยมทั้งหลายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเราแค่ประสงค์เพียงแค่นั่งเฉยๆนิ่งๆภาวนา เป็นประธานจุดธูปเทียนเนี่ยโยมนึกภาพนะ คือไอ้เงินทองเนี่ยเราทุ่มเททำมาจนป่านนี้แล้วเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วที่เราขวนขวายหามาให้นะ สร้างวัดสร้างวากันมาเต็มที่ฉันมาแบบนิ่งๆมายิ้มๆคุณโยมนั่งให้เขา เห็นแล้วมันเป็นกำลังใจนะ เหมือนครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้ไปแบกหามไม่ต้องการให้ไปนั่งนิ่งๆเนี่ยปฏิบัติถึงมรรคถึงผลแล้วก็แผ่กุศล อย่างบางที่ที่เขาให้ทำน้ำมนต์ให้พรมน้ำมนต์ให้มันเกิดความเป็นสิริมงคลก็เพราะเขามั่นใจใน วัยนี้คือวัยที่นิ่งๆแล้วกิเลสไม่มีโทสะไม่มีโลภะไม่มีแล้วก็แผ่บารมีทำถ้ามีกสิณได้ยิ่งดีถ้ามันมีมรรคมีผลได้ยิ่งดีมีฤทธิ์มีเดชมีญาณมีฌานได้ยิ่งดีก็ใส่ไปในความขลังในน้ำมนต์แล้วก็พรมอย่างเดียว ที่เหลือไม่ต้องทำอะไร มาด้วยความสุขใจเห็น คือมาเหยียบบ้านเขาก็ว่าขลังแล้วนะขนาดนี้นะ ไม่ต้องทำอะไรกันอยู่ นะขอให้ทำให้ถึงนะปฏิบัติมันได้ความพร้อมเนี่ยหมดจดจากเครื่องเศร้าหมองเป็นราคะโทสะโมหะที่มากมีเนี่ย เท่านี้เดี๋ยวมาเนี่ยไม่ต้องบางทีเทศไม่ต้องเทศยิ้มยิ้มอวยพรบอกขอให้โชคดีนะมีความสุขนะ เท่านี้นะก็ปลาบปลื้มใจ ฉะนั้น เวลาเขาวางผังวางแผนไว้เนี่ยผู้ใหญ่ประธานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีความพร้อมทางด้านต่างๆเนี่ยในสมวัยเนี่ย ก็ให้มาเป็นประธานในพื้นที่เนี่ยเขาก็มานั่งเฉยๆจุดธูปจุดเทียนก็ยอมนั่งนิ่งๆยิ้มๆนะ แล้วก็นะกล่าวในเรื่องดีๆสมโภชนียถาก็มีแต่เป็นพระนะแต่เป็นโยมก็มาเป็นประธานว่าปั๊บปั๊บปั๊บกลับแล้วเห็นไหมไม่ได้ทำอะไรเลยทีเดียวแต่มันทำไมมันสุขใจ ถูกไหมแต่ทำไมเป็นผู้ใหญ่แต่ว่ามาถึงโอ้เดินให้ซะเลยคุณโยมโอ้โห เป็นไงล่ะทีนี้งงสิ ไหนละประธานไม่มีเดินให้ทั่วไปหมดเลยไม่นิ่งเลย คุยคนนั้นคนนี้ไม่เท่าไหร่บางทีก็ไปทำเรื่องโอ้จะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้จนป่านนี้แล้วคุณโยม บางทีเราเห็นนะพระสงฆ์ผู้มากไปด้วยวัยเนี่ยอายุอานามมันนิ่งได้แล้วคุณโยมบางอย่างมันต้องปล่อยให้เป็นรุ่นต่อไปก็ทำแล้วถ้ามันเลยวัยนะ แต่ถ้าอยู่ในวัยก็ไม่เป็นไร มันมีวัยของมันเอง ใช่ไหมล่ะ งั้นทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจในเรื่องวัยวิถีเนี่ยจะพิจารณาได้คือถ้าเรามาโลภมากมาอยากได้อยากมีตอนบั้นปลายยอมดูสิติดคุกติดตารางไปก็เพราะความโลภที่มันไม่จบไม่สิ้นกัน มันต้องเป็นวัยที่ไม่โลภแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะไม่ต้องอยากได้ใครมีแค่บำรุงรักษาสิ่งที่หามานานปีเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยให้มันคุ้มค่า และโดยเฉพาะแล้วใช้ร่างขันนั้นเนี่ยปฏิบัติบูชาให้มันถึงมรรคถึงผล นะเจริญปัญญาเจริญภาวนาให้มันเห็นชัดเจนเท่านั้นเนี่ยคือสิ่งที่เขาประสงค์ปรารถนากราบไหว้ได้อย่างสนิทใจคุณโยม นั้นนี่คือสมวัย ญาติโยมเองก็เช่นเดียวกันเราเองก็มาถึงเป็นวัยผู้ใหญ่แล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นผู้เสียสละแล้วนะถ้าทรัพย์เรามีเขาก็สละแล้วรุ่นนี้เขาไม่รู้จะเก็บไปใช้ในภพไหนโยม อย่างภาพเองบอกโยมท่านหนึ่งถ้ามีเงินเป็นล้านนะ แล้วก็บอกท่านว่าเอ้ยเรามันไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากแล้ว เราก็แค่ประคับประคองธาตุขันธ์ นะใช้ชีวิตนะปฏิบัติไปจนตายแต่ว่าเรื่องทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ไม่ต้องไปดิ้นรนขวนขวาย อย่าไปนึกว่าเราป่านนี้แล้ว70-80จะมานั่งเอ้ยลงทุนอะไรดีให้มันงอกมันจะไปงอกเงยอะไรแค่นี้ก็ใช้ไปจนตายแล้ว เดือนนึงเนี่ยอ่ะใช้10,000ปีนึงใช้120,000เรามีอยู่1,200,000ใช้ได้10 ปีตอนนี้เรา80สมมตินะเดี๋ยวมันจะอยู่ไหมล่ะ90มันจะอยู่ยังไงถึง90นะได้วัยนี้นะใช้ได้เป็น10 ปีแล้วกว่าจะถึง10 ปีนะโอ้โหมันไม่ใช่ว่า นะจะต้องมาดิ้นรนขวนขวายเอาแค่ปีนี้ปีหน้ามันรอด ให้มันมีความสุขให้มันมีความสบายเราจะไปคิดแต่เรามีล้านก็อยากจะมี10 ล้านมี10 ล้านจะมี100 ล้านในบั้นปลาย จะเวลาไหนใช้ทันมั้ง โน่นวันอยู่แต่วัดแต่ว่าปฏิบัติธรรมไป ให้อยู่สงบร่มเย็นฉะนั้นไอ้ที่มีมันอยู่เผลอๆไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไปถ้าไม่ รู้จักในการที่จะฟุ่มเฟือยนะมันรุ่นนี้มันไม่ฟุ่มเฟือยแล้ว เนี่ยมันต้องวางแผนวางผัง งั้นทุกอย่างอยู่ที่เรา อย่างบางคนเนี่ยเขามีเงินเดือนเงินดาวที่เป็นเงินบำเหน็จบำนาญกัน เขาอยู่เขาอย่างร่มเย็นคุณโยมจะกี่หมื่นก็ช่างเถอะ เขามีวิธีการในการจัดสรรใช้ชีวิตในบ้านปลายอย่างลงตัว เนี่ยคนเราที่เขามี ปัญญาก็เอาตัวรอดได้ นะลูกหลานก็มีความสุขเพราะว่าหนี้สินเขาก็ไม่ไปสร้างหนี้สินเพราะว่าเขาสร้างเนื้อสร้างตัวมายาวนาน หนี้สินเขาไม่มีหรอกนะที่จะพลวันจนเกิดความเสียหาย ถ้าเกิดวัยที่มันยังพอเป็นหนี้ได้ก็ยังทุ่มเทกันไปเมื่อเราเนี่ยเราจะสร้างวัดสร้างวาเนี่ย อายุ45เต็มที่ให้ไม่เกิน48เนี่ย48 49นี่ก็โอ้โหเต็มที่แล้วนะ พอ50นี่มันต้องนิ่งนะคุณโยม20กว่าพรรษาแล้วแต่50ยังไปดิ้นรนไขว่คว้า60จะบอกว่าโยมจ๋าช่วยมาสร้างโบสถ์หน่อยอย่างเงี้ยมัน60เข้าไปแล้วคุณโยมคนอื่นเขาก็เสียแล้วเรายังจะมาสร้างแบกโบสถ์อยู่เลยมันก็คงไม่ใช่นะ งั้นทุกอย่างก็ต้องวางหมดแล้วเป็นรุ่นต่อไปให้รุ่น40นะรุ่นถัดไปเอาไปลุยกันต่อไปเราอยู่กับคนไม้แล้ว ใช่ไหมล่ะนะมันมีเวลาของมันนะ ตอนนี้ทำอะไรได้ก็ทำไปไอ้ที่ทำไว้เนี่ยทำเพื่อประโยชน์ในภายภาคหน้า เพราะตัวเราเองก็ชราภาพทุกครานะถึงเวลามันก็ต้องแก่ต้องเฒ่าต้องชราเป็นเองโดยธรรมชาติของสภาพขันธ์ งั้นตอนยังแข็งแรงมีเรี่ยวแรงเราก็ทุ่มเททำของเราไว้เพื่ออนาคตการ นะเราจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขเกิดขึ้นถ้าเราอยู่ในความเป็นพระนะในความสงบร่มเย็นอย่างนี้นั้นมันก็จะมีแต่ความสุขสันต์ ญาติโยมไปมาสู่กันก็ไม่ต้องคุยเรื่องบุญเรื่องหาสตุ้งสตางค์เพราะว่ามันหามาจน ในวัยของมันแล้วนี่คือในวัยมันหามาเพียงพอแล้วในวัยเนี่ย เพราะฉะนั้นเกินวัยแล้วเกินวัยก็ต้องเป็นรุ่นที่โยมเห็นเกิดศรัทธาก็โมทนาบุญรักษาธาตุขันธ์ไว้ ดูแลข้าวน้ำปัจจัยสี่ตามสมควรแก่การบริโภค นะเกื้อกูลให้ความศรัทธาที่มันมีในหัวใจมันต้องเห็นชัดเจนแล้วท่านจะกินจะอยู่จะใช้จะจ่ายอย่างไรจะบริหารจัดสรรอย่างไร นะลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายเขาต้องรู้นะนะรุ่นนี้ก็ต้องคอยประคับประคอง งั้นนี่เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณา ให้คุ้มค่ากับชีวิตในชาติภพนี้ หากเราไม่พิจารณาให้ดีแล้วก็ความเสียหายจะมากมีในชีวิตของเราเอง ผมเป็นทุกข์คุณโยม แทนที่จะไปสวงสวรรค์หรือจะไปมรรคผลนิพพานนั้นกลับไม่รู้ไปอยู่นรกขุมไหนเพราะว่า พออายุมากมันตัณหากลับนี่ ไม่อยากได้ซะตอนท้ายมันโลภมาโกรธมาเกลียดมาหลง มาแค้นมาเคืองซะตอนท้ายโอ้คุณโยมทีนี้ก็วุ่นวายเลย ชีวิตแทนที่จะอยู่สงบในบั้นปลายกลายเป็นเพิ่มความวุ่นวายกับตัวของเราเอง โกรธซะมากด้วย โกรธซะมากกว่าตอนหนุ่มๆอีกว่างั้น กลายเป็นแบบนั้นคือตัณหามันกลับมา นึกว่ามันจะไม่มีปรากฏมันกลับมาเยี่ยมมาหาได้ นั้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาเราเข้าใจเราต้องรับสภาพกันแล้วก็เตรียมการไว้ คำว่าเพ่งพิษได้ทันทุกนั้นไรมีคือเราเตรียมการของเราไว้ อย่างเหมือนกันเนี่ยงานหนักๆงานหลักๆเราทำตอนเรามีเรี่ยวแรงเราก็ทำของเราก่อน นะปูทางไว้ก่อนแต่เนิ่นๆเนี่ยเราก็ทำของเราอย่างนี้ ส่วนงานเบาๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตการอีกมากมีเนี่ยมันจะง่ายแหละ นะเพราะว่ามันมีหน้าที่ในการขัดเกลากิเลสตัณหา นะเรื่องการบริหารเรื่องการจัดสรรเรื่องการพัฒนาอันนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งมันมีอยู่แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าจะหวือหวา โยมนึกภาพนะมันต้อง เบาไป จางไปคลายไปตามเวลาของเรา เนี่ยฉะนั้นการมีมันเป็นทุกข์โยมเรามีมือก็เป็นทุกข์แบบมีมือเรามีขาก็มีทุกข์แบบมีขามีตัวมีร่างขึ้นมาก็ทุกข์แบบร่างขึ้นมาตามสภาพของร่างขันธ์ นะเพราะโรคภัยไข้เจ็บมันก็เบียดเบียนเกิดขึ้นได้ทั่วกันทุกวัน นะมีรถก็ทุกข์แบบมีรถนะมีบ้านก็ทุกข์แบบมีบ้านเพราะต้องคอยดูแลต้องคอยใส่ใจ ต้องล้างต้องเช็ดต้องทำต้องคอยมันตรวจตาทุกอย่างมันมีซะแล้วในเมื่อความอยากได้ใครมีมันมีซะแล้วมันก็ต้องรักษาต้องทุกข์ เราเองก็เหมือนกันเสนาสนะอันมากล้นเหลือขนาดเนี่ยมันก็ทุกข์ทั้งนั้นนะ ถ้าไม่มีซะแล้วก็แล้วกันแต่พอมันมีซะแล้วมันก็ยอมไม่ได้ก็เดี๋ยวมันก็ต้องบูรณะอย่างที่ว่า อย่างเหมือนศาลาแสดงธรรมเนี่ยถ้าไม่มีซะแล้วเนี่ยเบาสบายนะแต่พอมีซะแล้วก็ต้องขนขวายต้องเช็ดต้องถูต้องถูต้องแหลก็อย่างคือมันมีอยู่แล้ว พอมันมีก็ต้องรักษาอย่างที่บอกเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ ที่ต้องนำพา บำรุงรักษาไว้เพื่อประโยชน์นะคือให้ได้ใช้ถ้ามันมีแล้วปล่อยทิ้งรกร้างหรือแม้กระทั่งปล่อยมันพังทรุดโทรมไป ก็แปลว่าเรานี่แม่ไม่ใส่ใจไม่มีปัญญาในการจะขวนขวาย หรือถ้ามันเก่าคร่ำคร่าจนดูแลไม่ไหวก็ต้องรื้อกลบฝังทิ้งไปอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งแต่ที่นี่มันไม่ได้อย่างนั้นอย่างพอใช้ได้ก็ใช้ต่อไป นอกเหนือจากว่ามันไม่ไหวจริงๆก็กลบฝัง อย่างทุกอย่างที่เราดูนี่คือหลักของอนิจจัง ความแปรเปลี่ยนที่มันเกิดขึ้นเราก็เตรียมพร้อมตั้งรับได้ทันสุขนั้นก็ทวี ถูกไหมล่ะเพราะว่าอ้าวถึงเวลานี้แล้วเราลุยกันเราทุ่มเททำอย่างที่บอกว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ยเขาก็ตั้งรับในบุญนะเพราะว่าพอมันเหลือกินเหลือใช้พอมันเหลือเก็บมากเกินไปเขาก็แจกจ่ายแหละ จะทำส่วนใดบ้างที่เป็นประโยชน์เขาก็พิจารณาแล้วในส่วนนี้มันไม่แม่บางท่านเนี่ยได้เงินสูงวัยมารวบรวมพันบ้างก็มีหมื่นบ้างก็มีอ้าวไปช่วยท่านหน่อยทำอย่างนั้นนี่แล้วถามว่าเดือดร้อนไหมไม่เพราะว่ากันไว้แล้ว ส่วนที่จะทำบุญก็กันไว้แล้ว นะตั้งใจเต็มใจสุขใจอิ่มใจแล้วก็ดีใจ อย่างนี้คือยอมนี้บรรปลาย ที่เรานั้นได้มีโอกาสในการได้เกื้อกูลกัน ฉะนั้นทุกบุญทุกกุศลที่เราได้ร่วมกันเรามีเป้าหมาย ประโยชน์ทั้งนั้นที่เราได้ขวนขวายทำไปเกิดขึ้นในการนี้ งั้นก็ฝากไว้สำหรับท่านที่เห็นประโยชน์นะก็ ร่วมด้วยช่วยกันอุปถัมภ์อุปถัมภ์กันไปตามกำลังที่มี นะครับเองก็มีหน้าที่เป็นสะพานบุญเกื้อหนุนในเรื่องของพื้นที่ และกิจกรรมอีกดีๆนะอีกมากมีที่เราจัดเตรียมไว้สำหรับรองรับนะการปฏิบัติสืบไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เราได้เห็นนะผลงานเป็นเชิงประจักษ์ชัดเจนนะว่าเงินทองทั้งหลายที่เราได้สละกันมานั้นเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรบ้างในการเอามาใช้จ่ายในส่วนนี้ ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์แล้วก็สูญหายมากมีนะเสียดายมากมี แล้วก็เสียท่ามากมีโอ้ทุกอย่างก็เสียหายในเรื่องพวกนี้ถ้าเกิดมันไม่เป็นประโยชน์แต่ นี่เราชัดเจนฉันก็ฝากไว้สำหรับเรื่องกองบุญทุกบุญทางเทศมาชาติด้วยนะ แล้วก็ทั้งเรื่องการร่วมบุญในการสร้างปรกให้พระสงฆ์ได้ปฏิบัติด้วยแล้วก็ในส่วนของการดำเนินงานต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นในการนี้ ฝากไว้ที่ 0619199149 นะ 0619199149 เป็นบุญดีๆญาติโยมผู้เปี่ยมไปด้วยบารมีก็ขอกุศลใดก็ตามที่จงมีแด่ญาติโยมทุกคนทุกท่านในโอกาสนี้ นะให้มีแต่ความสุขีสืบไปเถิดอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวจันติอายุวโนสุขังพระหลังขอเจริญพร